นายภูริวัฒน์ โชตินพรัตน์ นายอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการและทีมดูแลผู้ป่วยสุขภาพ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลับแล รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลับแล พร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ นำคณะเรือโทภัทรชัย คันธหิรัญ ผู้ตรวจราชการกรมการปกครองเขตที่ 17 ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยสุขภาพจิตยาเสพติด กลุ่มเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรง ในพื้นที่ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล ทั้งนี้เพื่อป้องกันเฝ้าระวังผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจากการใช้สารเสพติด ไม่เกิดภาวะทางจิตที่เป็นอันตรายหรือก่อเหตุความรุนแรง รวมถึงหาแนวทางในการเผชิญเหตุความรุนแรงของผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงที ก่อนที่จะเกิดอันตรายกับผู้ใช้สารเสพติด บุคคลใกล้ชิดและชุมชน โดยดำเนินการภายใต้ภารกิจตามพระราชบัญญัติสุขภาพจิต พุทธศักราช 2551 ทั้งนี้ในพื้นที่ตำบลฝายหลวง มีผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวชจากการใช้สารเสพติดทั้งหมด 5 ราย นาคาคาดดำ รายงาน